สวัสดีครับพี่ๆน้องเล่ตาลเดี่ยวสไตล์แล้วก็เล่ แรงคอย พาทัวร์นะครับผม นี่คือมาอัปเดตถนนเส้นตาลเดี่ยวแก่งคอยนะครับผม ที่จะเข้าอำเภอแก่งคอยนะครับผม นี่ถนนแถวหน้าบ้านเล่นะครับผมนี่ก็คือการอัปเดตนะครับผมดูนะครับผม นี่ก็ทำเขาเรียกอะไรนะครับผมทางเท้านะครับผม ท่อระบายน้ำนะครับผมพร้อมทางเท้านะครับกำลัง ดำเนินการอยู่นะครับผม ที่เล่จะถ่ายให้ดูนะครับผมที่แม่ค้าพ่อค้าที่เขา มาขายของกันหน้าวัดนะครับผมแต่ก่อนเขาก็ ขายกันหน้าวัดนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ ขายกันข้างในวัดนะครับมันขายกันไม่ได้จริงครับผมต้องกลับมาขายที่หน้าวัดเหมือนเดิมนะครับผม ก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ รถก็เยอะการทำถนนก็ไม่ค่อยดีก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับ ก็ทำกันนะครับผมก็ดูนะครับผมแม่ค้าเขาก็ทำกันนะครับผม กำลังขายของกันอยู่นะครับผม นี่ก็คือการอัปเดต ถนนตาลเดี่ยวแก่งคอยนะครับผมนี่นะครับผม นี่ก็จะมาอัปเดตเขาก็กำลังเริ่มทำอยู่ครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำครับผมแต่ก็มันก็ช้านิดนึงนะครับผม เขาก็ทำกันอยู่นะครับผมแต่มันก็ช้านิดนึง เพราะที่เป็นกิโลมั้งครับผม จนเกือบถึงหน้าบ้านเล่นะครับผม ถึงทางโค้งบ้านเล่นะครับผม เขาก็เริ่มจะทำกันทุกวันนะครับผมเขาก็ไม่มีวันหยุดนะครับผม ก็ ต้องต่อสู้กันไปนะครับผมพ่อค้าแม่ค้านะครับผม รถเยอะมากครับเส้นนี้ครับก็เลยต้องพัฒนาเป็น สี่เลนกันนะครับผม ให้ถนนมันกว้างขึ้นดูครับรถครับผมขับไวกันมากนะครับผม แถวนี้รถขับไวกันมากนะครับผมก็ช่วยกันระวังวางหน่อยนะครับผมเพราะว่าถนนกำลังสร้างใหม่นะครับผม พ่อค้าแม่ค้าก็ เดือดร้อนกันนะครับผมเพราะว่า ถ้าจะเข้าไปขายในวัดกันก็คง มันยากนะครับผมใครไม่ค่อยมีใครที่จะเข้าไปซื้อของข้างในกันนะครับผมนอกจากข้างทางมันสะดวกสบายเขาก็ แวะซื้อกันเพราะคนไทยชอบความสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับผม โรงเรียนก็ได้การเปิดเรียนแล้วครับได้อยู่หน้าโรงเรียนหน้าวัดอยู่นะครับ เขาก็ขายของกันอยู่นะครับผม ดูครับถนน แม่ค้าไม่ขายแต่ก่อนขายเต็มไปหมดเลยครับถึง มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับผม รถเขาขับไวกันมากนะครับผม ดูครับผม อันตรายมากนะครับผมก็ช่วยกันดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าถนนมันสร้างกันใหม่นะครับผมเพราะว่า อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับผมเข้ามาในเส้นทางตาลเดี่ยวแก่งคอยก็ช่วยกันเบาๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าถนน เข้ามาใหม่ ทุกเส้นทางนะครับผมที่เข้ามาในทางอำเภอแก่งคอยของเรานะครับ ได้การทำถนนใหม่ เยอะเลยนะครับผม ทุกเกือบเส้นทางที่เข้ามานะครับผม ก็ช่วยๆกันครับผมดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยขับรถให้เบาๆกันนิดครับ ดูนะครับผมเขาก็เริ่มทำกันนะครับผม ไกลๆนู่นนะครับผมก็เริ่มทำกันแล้ว อันนี้ ตั้งถึงทางโค้งนู่นนะครับเริ่มจากทางโค้งถึงทางโค้งบ้านเล่นะครับผม ก็เลยอบต.ไปอีกนะครับผม ก็ฝากเข้าไปชมคลิปให้กับเล่ตาลเดี่ยวสไตล์เล่แล้วก็เล่แรงคอยพาทัวร์ด้วยนะครับ ไม่รู้คลิปนี้เล่จะลงของช่องไหนนะครับผมคอยเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจดีๆให้กับเล่นะครับผม เล่ก็จะพยายามหาคลิปดีๆลงสดๆให้กับพี่ๆน้องๆได้ รับชมกันนะครับผม เป็นคลิปสดๆนะครับผมเล่ก็ไม่ได้ตัดต่อคลิปนะครับ เล่นแบบสดๆกันนะครับผม เล่นกันแบบสดๆกันไป ถ่ายยังไงก็ต้องเล่ก็ต้องลงไปอย่างนั้นนะครับมาดูถนน ก็เขาจะพัฒนาถึงไหนแล้วที่ได้ถ่ายไปก็ค่อนข้างจะหลายเดือนแล้วนะครับผม น่าจะปีนี้ทั้งปีนะครับผมคงจะเสร็จนะครับผมคงได้ใช้งานกันนะครับ ดูแล้วนะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามา ชมคลิปเล่ ตาลเดี่ยวสไตล์ เล่แรงคอยพาทัวร์นะครับผมเล่ต้องกราบขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เป็นกำลังใจให้กับเล่เสมอมานะครับผม ขอบคุณครับผม